สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนมาดู ทุเรียนนะครับ ช่วง เที่ยงเที่ยง บ่ายๆนะครับ ก็ อาการเริ่มออกเยอะแล้วนะครับ ใบเริ่มกลางนะครับ ใบเริ่มกลางนะครับ ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่ใบ เขาต้องการอาหารเยอะนะครับ จะมีผลต่อ ลูกทุเรียนเป็นอย่างมากนะครับ นี่ครับ ใบระยะนี้เป็นใบที่ดึงอาหารนะครับ เป็นใบที่ดึงอาหารค่อนข้างเยอะนะครับ ต้นนี้ก็ใบก็มาแบบ เต็มเลยนะครับ ไหลเต็มต้นนะครับ ก็มีผลกับ ลูกแน่นอนนะครับ ตอนแรก10ลูกนะครับ10ลูกก็ เริ่มร่วง เริ่มทยอยร่วงนะครับ ดอกชุด2นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ หล่นหมดนะครับ เนี่ย ปีนี้เราทำดอกช้านะครับ ปีนี้ได้ดอกมาช้าเลย เราเลยมาโดนฝนบ่อยนะครับทำให้ ยอดนะครับยอดไหลนะครับ ไม่ว่าสวนไหนนะครับ ยอดไหลก็จะมีปัญหากับลูกนะครับ ถ้าลูกไม่ร่วงก็ลูกบิดเบี้ยวนะครับ เสียรูปทรงนะครับ เพราะว่าอาหาร โดนใบแย่งไปใช้นะครับ ช่วงนี้ต้องเร่งนะครับเร่งใบให้แก่ให้ไวนะครับ แล้วก็คุมโครงสร้างของใบให้เล็กนะครับ เพื่อลดการแย่งอาหารนะครับ ฉีดพ่นตลอดนะครับ 3-4 วันครั้ง นะครับ แต่ก็ยังมีผล กับลูกทุเรียนนะครับ นี่ครับ ชุดแรกก็ไว้ 10 ลูกนะ ก็ เริ่มสร้างปัญหาแล้วนะครับ ยอดอ่อนเริ่มสร้างปัญหานะครับ เมื่อคืนฝนตกหนักด้วยนะครับ เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ ช่วงเช้ามาลูกร่วงนะครับ ไป3ลูกนะครับ นี่ครับ ลูกกำลังแบบเบ่งพูนะกำลังขึ้นพูนะครับ นี่ครับ ลูกนี้ก็ ร่วงนะครับ ลงไป3ลูกนะครับ นี่ครับ3ลูก ร่วงนะครับอายุประมาณ55วันนะครับอายุผล55วัน อีก5วันก็จะครบ60วันนะครับสำหรับทุเรียน รุ่นแรกนะครับ กิ่งนี้เหลือ2นะครับ ชุดนี้เหลือ3นะครับจาก5นะครับจาก5นะเหลือ3จาก5เหลือ3ในอนาคตก็ยังไม่รู้นะครับว่า เขาจะร่วงอีกหรือเปล่านะครับต้องดูพัฒนาการ ของลูกนะครับ ดูพัฒนาการของลูกแล้วก็ดู ในเรื่องของยอดนะครับในเรื่องของยอด นะครับ ลูกนี้รู้สึกว่าจะโต ไวกว่าเพื่อนนะครับลูกนี้ นะครับ กิ่งนี้ก็ลูกหนึ่ง นะครับเหลืออยู่3 4 5 6 7นะครับเหลืออยู่7ลูกตอนนี้นะครับ ลูกชุดแรกนะครับเหลืออยู่7จาก10นะครับจาก10ร่วงไป3นะครับ แล้วก็ ดอกชุด2ที่เยอะๆนะครับร่วงหมดนะครับร่วงหมด เหลือนิดหน่อยนะครับคาดว่า น่าจะไม่รอดเหมือนกันนะครับน่าจะไม่รอดนะครับ ลูกชุด2นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับปีนี้ก็ รุ้นชุดแรกก็แล้วกันนะครับเหลืออยู่7ลูกนะครับ ไม่รู้ว่าจะร่วงอีกกี่ลูกนะครับ จะสู้กับใบอ่อนได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับ อายุผลประมาณ55วันแล้วนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่7ลูก ครับ ยอดก็กำลังกางนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็จะ มาเติม ปุ๋ยทางใบอีกนะครับเร่งใบแก่นะครับ เนี่ยโครงสร้างใบเราคุมได้ ขนาดนี้นะครับ คุมไม่ให้ใบมันใหญ่นะครับคุมโครงสร้างใบนะครับ ให้ใบมันกางขนาดนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเร่งใบให้แก่นะครับเพื่อที่จะได้สร้างอาหารให้ไวนะครับ มาทั้งต้นเลยนะครับ ยอดนะครับ ยอดมาพรึบนะครับ อาหารไม่พอต้นนะครับส่งไปเลี้ยงยอดนะครับทำให้ลูกร่วงนะครับ ต้นด้านนู้นเหมือนกันครับมีร่วงเหมือนกันมีร่วงเหมือนกันแล้วก็ ยอดออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ต้นไหนที่ลูกร่วงเราก็ ทำใบนะครับทำใบสะสมอาหารแล้วก็ รอ ที่จะทำดอกฤดูกาลหน้าเลยนะครับ นี่ ไม่ซีเรียสนะครับไม่ซีเรียสนะครับ นี่ยอดไหลนะครับที่เกษตรกรทำทุเรียน กลัวนะครับเพราะยอดมามีผลกับลูกโดยตรงนะครับ ต้นไหนลูกร่วงหมดนะครับเราก็ ทำใบต่อเลยนะครับ ทำใบต่อรอลุ้นฤดูกาลหน้านะครับ ทำใบบำรุงใบนะครับแล้วก็ทำดอกให้ไวนะครับ เดี๋ยวปีนี้จะทำดอกให้ไวนะครับก่อนปีใหม่เนี่ยดอกต้องมานะครับดอกต้องมา ปีนี้เราทำดอกช้านะครับ ดอกเรามาเดือนมีนานะครับก็เลยทำให้อุปสรรคเยอะนะครับโดยเฉพาะฝน โดนฝนบ่อยนะครับยอดก็ไหลนะครับ เพราะฉะนั้นทำดอกให้ไวนะครับทุเรียนภาคอีสานนะครับ ทำดอกให้ไวนะครับพฤศจิกาธันวานี่ก็เริ่มทำดอกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็พาเพื่อนมาอัปเดต ทุเรียน สวนหลังบ้านนะครับหลังจากที่ ไม่ได้อัปเดตมาหลายวันนะครับติดภารกิจนิดหน่อยนะครับวันนี้ก็มาอัปเดต นะทุเรียน สวนหลังบ้านนะครับ ต้นนี้ก็เหลือหนึ่งลูก ไม่รู้ว่าจะ รอดหรือเปล่าหนึ่งลูกนะครับเพราะว่ายอดก็เริ่ม มานะครับเริ่มมาเหมือนกันยอดเริ่มมา แต่มีอยู่ลูกเดียวนะครับต้นนี้ จากสองร่วงหนึ่งเหลือหนึ่งนะครับ อายุผล55วันแล้ว นะครับ มาทุกต้นนะครับยอดนี่มาทุกต้น โดยเฉพาะต้นนี้นี่พรึบ นี่ครับ เริ่มกลางเริ่มจะดึงอาหารเก่งแล้ว นะต้องเร่งแก่นะครับต้องเร่งแก่ให้ไวนะครับ เนี่ยครับต้นนี้ ทุเรียนสาวบาใบซะเหลือเกินนะครับ เนี่ย โครงสร้างก็ไม่ใหญ่นะครับโครงสร้างก็ เล็กนะครับ โครงสร้างเล็ก นะครับก็มีปัญหานะครับลูกมีอยู่สองลูกร่วงไปหนึ่งลูกแล้วนะครับ นี่ครับ ทรงเป็ดนะครับ ร่วงไปหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรครับ ถ้าลูกไม่เหลือแล้วก็บำรุงนะครับบำรุง ทำใบนะครับทำดอกฤดูกาลหน้าไปเลยครับผม ก็ประมาณนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเกษตรไทภูด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ช่องเกษตรไทภูจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ยอดไหล นะครับ